สวัสดีครับ โอเคแสงเต็มนะ RB ก่อน ตำแหน่ง RB ตำแหน่ง RB ก็ ใครก็ได้ต้องขอแบบ สูงๆเลยแบบนี้เลยชอบ วอลเกอร์ วอลเกอร์ สูงๆเหมือนกันนะ ลูกไกลด้วย วิ่งเร็วด้วย เอาสัก3 ล้านนี่แล้วกัน3 ล้านนี่เลย3 ล้าน99กว่า โอเคครับ RB เราได้แล้วต่อไป CM ใช่ไหม CM ครับ เอา LW ดีกว่าเอาเนม่าก่อน เอาเนม่าก่อน เอาเนม่าไปดีกว่า เนม่า3 ล้าน งั้นถ้าเราจะซื้อก็คือ นั้นฟอร์ดนี่เราเลือกอยู่นะ ฟอร์ดอยู่นะ งั้นฟอร์ดอยู่ กับสเตอร์ลิง แจ็คกิริช กิริสนะ กิริชอยู่ อองลีนะ วิ่งเร็วนะอองลี มัน97อุ้ย โหดมากตัวนี้จำชื่อไม่ได้แล้ว ซอนเลี้ยงบอล84โอ้ยไม่เท่าไหร่ เลี้ยงบอล87เลี้ยงบอล90วิ่ง90อุ้ยดีอยู่นะ นี่มา นี่มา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  94 อันนี้ไงมีกองกลางมาพอดีเลย ไม่ต้องซื้อแล้วกองกลาง 90ง่ายเลยเดี๋ยวหาตัวมาเทรนเนาะ ไม่เป็นไรไม่ต้องเทรนหรอก เอาตัวนี้เอามาเฉยๆแหละ ได้2 ล้านเพิ่มเลย5 ล้านแล้วเย่ ดู นี่ เนม่าเนม่าเนม่าก่อน เนม่าก่อนเอาเนม่าก่อน โอเคครับก็ส่วนที่เหลือก็รอขายออกนะ ในเมื่อเรารอเวลาขายออกนะเราก็เล่นก่อนนะครับผม อย่าเพิ่ง W เนี่ยเรายังไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเราจะเอาเช็คคิริตมาแทนนะครับผมซึ่งอาจจะเป็น92นะ นี่เลย ฉันมา เดี๋ยวครั้งนี้ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะครับผม แต่ครั้งนี้มี กองหลังและกองกลางที่ดีนะครับผม นะแล้วก็กองหน้าที่ก็ได้ใช้ได้นะครับผมแล้วก็กองหน้าที่พอใช้ได้แล้วแหละ ซึ่งกองหน้าลดลงมาเหลือ89ก็my gosh ของเขาเหลืออีก5โอ้ ไอคอนทั้งนั้นเลย TOTY ไอคอนด้วย TOTY ไอคอน จะยับขนาดไหนวะดีทีมผมเนี่ย มาดูกันว่าจะยับขนาดไหนทีมเรา คือแบบทีมผมมันเป็นทีมผู้เล่นใหม่อะครับ โมง เรียบร้อย ทำไมแพ็ค TOT มาอย่างนี้มันง่ายจังวะ ดูโกเพล พุ่งปัดไปปานจะเซฟสุดท้าย ไม่รอด ไม่ได้กินผมหรอก อุ้ยส่งผิด คลิปมาโอเค เปิดไปให้พี่โดเลยพี่โดเก็บบอลดีกระโดดสูง ไงแล้วอ้าว โอเกอร์ไป ให้แซมบ้าเราได้เฉิดฉายบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้เลี้ยงเลยเนี่ย โอ้ย มาบังอ่ะโอ้บังเต็มเต็มเลย เขามาดันไว้อ่ะ ดูดิ เนี่ย ไอผมจะเดินไปอ่ะแต่ โอ้เขาบังอ่ะโอ้ โหที่โกงเลยอ่ะ โอ้ย ส่งอะไรวะ เอื้อ แล้วฮาแลนด์เก็บบอลได้มาแล้วพี่โดอ่ะ โรนัลโดเอาแล้วสเต็ปแซมบ้าผม นี่ไง เดี๋ยวบอยมา กุลิตลุ้นกุลิต ลุ้นกุลิตผมยิงไม่เข้าเว้ย นี่ไงสเต็ปแซมบ้าเราได้โชว์ของละ นั่นไง โอ้โหว่าแล้ว <sighs> ดูนะ นี่ไง นี่ไง สไลด์อีกทีอ่ะ เอาอะไรกัน อ๋อ ล้ำหน้า อ๋อ แบบเปิดมา เทคนิคน่าจะขยับตัวนะครับ เพราะว่าเอลิสันผมเนี่ย น่าจะไม่เปิดมั่วนะ เอ้า ไม่สไลด์อีก โอ้เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห ไม่สไลด์อ่ะ เรียบร้อยเลย ผมกดสไลด์แล้วไม่สไลด์ โอ้โห ตรงเนี้ยเนี่ย เรียบร้อยเลย โอ้โห เรียบร้อย โดนไปแล้วจ้า โดนไปแล้วจ้า เรียบร้อย เรียบร้อยจ้า เอ้ย เอ้า โอ้โห เบียดนะจาน โอ้โห เบียดนะเนี่ย โอ้โห ตรงเส้นอยู่เลยจาน มันยังตรงเส้นอยู่เลยจานนี่ เอาหลายรอบแล้วนะเรื่องบอลตรงเส้นนี่ สไลด์บ้างดิ ครั้งนี้ ไอ้จาน ชนนะจาน โอ้ จานไม่ยุติธรรมเลยอ่ะจาน ไงไปแล้วไปแล้ว โอ้โหแจ็คกิลีดหาช่องบ้างดิ เอาคุณพี่ฮาแลนด์มาแล้ว โอ้โห โอ้โหจัง ลูกตะกี้ก็แบบ AI เกมโคตรแย่เลยอ่ะ นี่ไง โอ้โห นี่ตรงแบบนี้ดิ แบบนี้ดิ โอ้โห แพ้อีกแล้ว โอ้โห จังหวะเมื่อกี้ไม่สไลด์อ่ะโอ้โห ไม่ใช่ข้ออ้างด้วยผมไม่ได้อ้างด้วยคือมันจริงๆอ่ะ ถ้าสไลด์ก็ได้แล้วเขาชื่ออะไร Wi-Fi เหรอ เขาชื่อ Wi-Fi ทุกคน โอ้ ทำประตูทั้งดีเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้นะครับผม อือหือ เขามาแข่งกับผมหรือเขามาฆ่าผมเนี่ย แล้วบอกเปิดมา OVR 100ไม่เอานะ อย่าบอกนะ อันนี้ทีมเราอันนี้ทีมเราโอเค95นั่นไงแล้วโอ้โหไอคอน TOTY ทั้งนั้น ส่วนที่เหลือก็แบบเป็น TOTY บ้างตุ๊จีนบ้าง นะ ที่เหลือนะ นี่ไง อุ้ยอุ้ยเหมือนได้เหมือนได้เหมือนได้โอ้โห นิดเดียว เหมือนได้เลย แล้วลูกนี้โดดสูงสูงแล้วโหม่งเข้าประตู สู้เดอะบอยเปิดแมนจริง เปิดแม่นจริงไม่อิงนิยาย ถ้าอิงนิยายผมก็เป็นคนแต่งก่อนแล้วซะแล้ว ถ้าอิงนิยายเนี่ยผมก็คงไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เพชรเอกอะครับผมก็คงเป็นสุนทรภู่แล้วอะ นักแต่งกลอน นี่ไง อุ้ยฟันได้ เมสซี่ นี่ไงเมสซี่โอ้โห นิดเดียว จังหวะนี้ก็แบบเปิดมาแล้วแบบ รอดดากได้ยังไงอะ แบบโอ้โหไม่เตะ ไม่เตะไม่เตะโอ้โหแทนที่จะสไลด์เตะก็ได้ พอลูกส่งนี่สไลด์ดีเหลือเกิน นี่โอ้โหกับโดนแย่งกันนะน่ะ นี่ไง โอ้โห นี่ไง โอ้โห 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 แล้วแบบวิ่งตัดบอลกัน โคตรแย่ เอาเอดิสัน โอ้ เตะปืนแรงหน่อยก็ไม่ได้ เออ เอาเมื่อกี้โดนป่ะน่ะ ไม่โดนโอเค นี่ เนม่าไป เนม่าวิ่งเนม่าวิ่งเนม่าวิ่งแล้วปัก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 ซิง โอ้โหแล้วออกโอ้โห ไอ้เกมเขาอะไรวะเนี่ย นี่นี่ไงนี่ไงเราลอกเราลอกเราลอก โอ้โหโดนตัดอีก นี่ไงเมสซี่ผม โดนเสียบไป เมสซี่อะไรว่าเบอร์2เอาไปกดอะไรตรงนู้น เอาจริงโอ้แล้วจะทุ่มเองก็โอ้โห ให้ตัวเองทุ่มก็ได้ ทุ่มเองก็ได้นี่ว่ะ อุ้ยจานโอ้ฟาวนะจาน แบบนี้ฟาวนะจาน นี่ไง ตรงนี้ไงตรงนี้ไงแล้วฟานไดไงฟานไดไง ของจริง เอาละเริ่มไล่มาแล้วเราเริ่มมาแล้ว เราเริ่มมาแล้วเราเริ่มมาแล้ว ไอคอนเราเขาเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว ฟูไอคอนTOTY เขาเริ่มเอาไม่อยู่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้ฟูเยอะนะครับผม เมสซี่ก็เกือบจะฟูแล้วแหละเมสซี่ก็เกือบจะไอคอนแล้วเพราะว่าก็อีก5 ปีผมไม่ก็อีกกี่ปีไม่รู้นะครับผม ส่วนมากแล้วฟุตบอลจะเลิกตอน40นะครับผมไม่ก็42 41นะ เดี๋ยวได้เจอคริสเตียโน่ไอคอนนะ นี่ไง นี่ไง เดอะบอย เขาก็มีเว้ย นี่ไง นี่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  ไล่บอลดีมากเฮ้ยเดอะบอยไล่บอลแล้ว นี่ไง โหยมาแล้วล้ำหน้าครับทุกคน ครับพี่น้องโอ้ล้ำสองคนเลย เล่นล้ำซะสองคนเลยฮะ เปลี่ยนด้านกัน เอาเปิดให้เนมาสิครับรออะไรอ่ะ โอ้โหแล้วมันถอย เป็นนะเนี่ย เป็นนะเนี่ยนี่ไง เมสซี่ นี่ต้องป้องกันดีๆหน่อย นี่ไง วอลเกอร์สไลด์ เดอะบอยเสียบ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวมาแล้วฟับโอ้ยจาน โอ้จาน นี่มาแล้วนี่มาแล้ว นี่ไงนี่มาผม นี่ไง นี่เขาทั้งหมด เอาโอ้โหเปิดอีก โอ้โหแล้วนี่มาโอ้โห แล้วส่งมาอย่างนี้โอ้โหแล้วส่งให้เดอะบอย โอกาสลุ้นประตูโอ้โหหายวับไปกับตา โอ้โหนี่มา อะไรวะ จะทุ่มแล้วแบบว่าให้แบบพักอกแล้วเปิดไปแล้วก็หม่งเข้าอะไรแบบนี้ แต่นี้แบบ ก็สำหรับคลิปวันนี้เราลากันไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ